วงในมาเองเม้าท์สนั่นตัวพ่อยุค เก้าสิบ เคยโพสต์ภาพคู่ไฮโซสาวคนดัง โพสต์เปิดตัวหลังมีข่าวหย่า สืบเนื่องจากกรณีข่าวลือที่ว่านักร้องยุค เก้าสิบ หย่าเมียสายฟ้าแลบล่าสุด ยี่สิบสอง มีนาคม สองห้าหกหก ข่าวบันเทิงช่องแปดได้ออกมาเผยว่า ที่ไม่ประกาศหย่าเมียเพราะต้องเซฟหัวใจลูกคนเล็ก เป็นห่วงความรู้สึกของลูกชายเพิ่งหย่ากันลูกคนโตก็รู้ก่อน แต่ก็ยังเป็นพ่อแม่ที่ดีให้ลูกคงต้องรออีกสักพัก แต่ตอนนี้น้องน่าจะเริ่มรู้แล้ว สภาพจิตใจของฝ่ายหญิงรู้สึกแย่แต่ก็ต้องพยายามรับให้ได้เพราะเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยมาก มีเรื่องผู้หญิงมาเกี่ยวด้วยเป็นเรื่องเดิมๆซ้ำๆ พอล่าสุดมีข่าวกับไฮโซสุดท้ายต้องปล่อยมือกัน ตอนนี้เขาอยากทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ที่ดีของลูก นักข่าวยังกล่าวต่อด้วยว่าไฮโซที่เป็นข่าวอย่างที่บอกว่าเรามีรูปเป็นรูปคู่ ที่เขาถ่ายคู่กันแต่ตอนนี้เขาลบทิ้งไปแล้ว เขาเคยโพสต์ลงไอจีแต่ตอนนี้รูปนั้นไม่อยู่แล้ว ไม่ต้องไปหาส่องกันแล้วกัน เอาเป็นว่าเราเป็นกำลังใจให้